ขึ้นไปขึ้นไป
ขึ้นไป
ไป
เอาเลย เอาเลยขึ้นไป
ขึ้นเอ้ย
ขึ้นแหมขึ้นแหมขึ้นแหม
ขึ้นแฮมขึ้นแฮมเอา
โอ้ยมาเลยมาเลยกันได้เลย
เอา เอา เอาเอาเข้าไป เอาเข้าไปเอาเข้าไป
เอาเลย เอาเลย
เอา
เอ
เอ้า
ย โซนโซนโซนเอาโซนเอาโซนเอาโซน
ไป ไป ไปขึ้นไป
สุดยอดแล้วเจ้าของนี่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 
ไปเอา เอา เอา เอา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 
เอาแหม
เอาเอาแฮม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 
ลงมาลงมา เอาแหม เอ้ยระเบิด เอาละ
เอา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 
เอา เอา เอ้ย
เอา
เอาว่า
มามามา
ลงมาลงมา
มา มามามา
เอ้ยเอ้ย
มามาแฮมมาแฮมมาแฮม
มา สุดยอดสุดยอดแกเลย
มาแฮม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 
เออมามาเออ
เออมาแฮมเอ
เออ
อ
เออระเบิดแหมกันหรอก
เออ
เออเอาลงมาแหมกันระเบิดอ่ะ
เออ เออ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 
เอ อของแท้ของแท้คอมาเดียวคอเอ็นเอ็นบวกเอ้ยเอ้ย
เออเออเออ
เอามา
มาแฮมเออ
เอามาเอามาเนี่ยบอกหมด
เออเออเออ
น้ำตกขอลงงามๆเด้อ
เจ็บคอน้ำตกอย่างแย่ไปเลย
เดี๋ยวนี่รอนี่รอ
น้ำตกขอเด้อ
ลงมา
น้ำตกมันเป็นยังไง
ฮัลโหลฮัลโหล
อะไรเอ้
เอ้ยน้ำตกแกนี่หลอดเว้ย
ย มันเว้ย
ผมหมดเดี๋ยวผมออกผมผมหมดทักได้นี่หมดขับกัน
<laughs>